สวัสดีครับผมข่านจาก Autoinfo Online นะครับวันนี้ผมมาอยู่ในงาน RAAT Night of Champions 2024 นะครับจัดโดยรยสทหรือราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยนะครับผมวันนี้เนี่ยจะเป็นการมาแจกรางวัลของผู้ขับขี่รถแข่งทั้งหลายหลากหลายสไตล์นะครับหลากหลาย category ด้วยกันนะครับซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับควบคุมดูแลโดยรยสทนะครับมีรถยนต์แข่งมากมายเนี่ยในปีนี้บางคนเขาไปสร้างชื่อเสียงและผลงานอันโด่งดังที่ต่างประเทศ เราก็จะมามอบรางวัลให้เขาเช่นกันเป็นรางวัลเรียกว่าไทยอินเตอร์หลากหลายถ้วยในวันนี้จะเป็นใครบ้าง แล้วมีประเภทของรถแข่งอะไรกันบ้าง เราจะมาดูบรรยากาศในงานกันเลยครับ ครับที่อยู่ข้างๆผมนะครับคือเป็นรถแข่งในรายการแรลลี่นะครับแรลลี่ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับก็อยู่ในการกำกับดูแลของทางรยสทเช่นกันและการแข่งขันนี้มีความเข้มข้นและก็สนุกสนานและสำคัญคือได้มาตรฐานสากลจริงๆของการแข่งขันแรลลี่นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในรายการแข่งซึ่งอยู่ภายใต้ของรยสทนะครับมีรายการอื่นอีกมากมายนะครับมาชมกันเลยครับผม ส่วนที่อยู่ข้างผมตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันสไตล์รถกระบะนะครับในรายการ Thailand Super Pickup ซึ่งมีความเร้าใจและการแข่งขันที่เข้มข้นมากๆในสไตล์รถกระบะอยู่ในการดูแลของรยสทเช่นกันให้ได้มาตรฐานในรถทุกประเภทนะครับในระหว่างคันถัดมานะครับเป็นรายการแข่งขันทางเรียบซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นคือ Toyota gazoo racing นะผมคันนี้อยู่ในรายการ Super Endurance Thailand นะครับแล้วผมเห็นคันจริงมาแล้วนะฮะคันนี้นะเขาสามารถขับขี่ได้เนี่ยเป็นเวลา 25 ชั่วโมงนะครับเป็นการบ่งบอกว่านี่แหละครับมาตรฐานที่ดีนำมาสู่การพัฒนาวงการ Motorsport ของประเทศไทยอย่างแท้จริงนะครับนี่คือหน้าที่แล้วก็ภารกิจของทางรยสทนะครับเพื่อให้การแข่งขัน Motorsport เนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็เป็นที่รับรู้แล้วก็มีความสนุกสนานในการแข่งขันอย่างยิ่งยวดครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ข้างน้องเฟิร์สพงศพลนะครับผมก็เรียกว่าเขาเป็นนักแข่งนะฮะแล้วก็เป็น
ครับ
instructor ของทาง Expand ด้วยก็เรียกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เจอหน้ากันบ่อยๆเนาะอะไรเงี้ย
<laughs> คุ้นเคยฮะ
ได้รางวัลอะไรนะฮะนี้
ครับ ก็วันนี้มารับรางวัลเป็นไทยอินเตอร์ครับสาขาทางเรียบฮะ
อืม ครับ
ก็ปีที่แล้วเนี่ยเราได้มีการไปแข่งที่มาเลเซีย
อ๋ออ่าฮะ
รายการมาเลเซียแชมเปี้ยนชิพครับผมในรุ่น production ใช่ครับผม
อ๋อของมาเลเซียแชมเปี้ยนชิพ อ่าฮะก็จะเห็นว่าเราก็มีนักแข่งประเทศไทยนะชาวไทยของเราเนี่ยรุ่นใหม่นี้ไปแข่งที่ต่างประเทศนะฮะเขาก็มีรางวัลของ
ครับ อืม
ไทยอินเตอร์มาให้เหมือนกันบ่งบอกว่าเนี่ยถ้าเรามีมาตรฐานที่ถึงพร้อมแล้วเนี่ย เราไม่ใช่แค่แข่งในประเทศอย่างเดียวเนาะใช่ไหมเราสามารถไปแข่งต่างประเทศได้แสดงผลงานให้ต่างประเทศให้เห็นฝีมือคนไทย
อืมถูกต้องครับ ใช่ครับ ค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าขับกันโหดมากๆรวมถึง setting ของเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างละเอียด
เนาะมาเลเซียเขาก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะ อืม
นะฮะ
นะฮะ
ขนาดรุ่นที่เราไปแข่งใน production เนี่ยเขามีทีม engineer ที่เป็น race engineer จริงๆด้วย
จริงๆเลยอ๋อ
ใช่ซึ่ง race engineer เนี่ยเขามาจากในการดูจากพวก GT3 มา
ที่สามอ๋อโอ้โหรุ่นใหญ่
ใช่จาก Porsche Chrysler ครับอะไรพวกนี้เลย
มาก อ่าฮะ
คือบอกเลยว่าเขาเก็บ detail ทุกอย่างจริงๆครับได้เลยสบายมากครับพี่
น้องเฟิร์สเนี่ยเรียกว่าน้องเฟิร์สเลยกันเนาะเจอกันเองอย่างเงี้ย แข่งในประเทศไทยนี่แข่งรายการอะไรบ้างนะเห็นมา
เริ่มแรกเนี่ยเราแข่ง Thailand Super Series เป็น Super
อืม
Production ครับ
อืม
ใช่แล้วพอตอนนั้นได้แชมป์ปุ๊บเนี่ยก็ขยับมาเป็นพวกรายการ Endurance มากกว่า อย่างล่าสุดเนี่ย
อืม
25 ชั่วโมงเราก็ขับกับทีม A Motorsport ใช้เป็น
อ๋อใช่ใช่เจอกันมาอยู่
Subaru BRZ ใช่แล้วก็ Civic Coupe ขับ
ครับผมอ่าฮะ
2 รุ่นเลย
อ่าฮะเห็นไหมผลงานเป็นทั้งในและนอกประเทศเนี่ยเราต้องมีมาตรฐานแบบนี้แหละฮะแล้วก็มีสนับสนุนนักแข่งฝีมือดีแบบนี้นะฮะคือน้องก็ทำงานหลายอย่าง
ครับ
instructor ก็ทำนักแข่งก็เก่งมากมีอะไรฝากถึงน้องๆนักแข่งรุ่นใหม่บ้างไหมฮะ
ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับ ท่านใดที่มีความฝันเนี่ยที่ชอบเกี่ยวเรื่อง
อืม
Motorsport เนี่ยก็อยากให้ลองเข้ามาก่อน อาจจะเริ่มจากโกคาร์ทเล็กๆน้อยๆเข้ามาก่อน
อืม
อย่ามองว่าวงการแข่งรถเนี่ยต้องใช้เงินอย่างเดียว บางครั้งเนี่ยมีจุดเล็กๆที่เราซ่อนอยู่
อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของการเอาตัวเองเข้ามาทุ่มเทแทนเพื่อแลกสิ่งที่เราจะได้กลับมานะฮะอย่าเพิ่งท้อนะฮะสู้มาก่อน
อืม ตัวนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าอยากจะให้สนับสนุนนักแข่งทีมไทยแล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็เอาใจช่วยนักแข่งชาวไทยไม่ว่าจะเป็นผลงานในประเทศหรือผลงานต่างประเทศเนี่ยก็ติดตามกันได้ในรายการแข่งขันภายใต้ของรยสทหรือ RAAT ครับผม ครับตอนนี้ผมก็อยู่ข้างๆคุณมะปรางอลิสานะครับหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเขาเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังด้วยนะฮะแล้วเขาก็มีความชื่นชอบในเรื่องของ Motorsport ด้วยนะครับผมรับรางวัลอะไรบ้างในวันนี้ฮะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นรางวัลแรกเลยค่ะของคลาสไทยอินเตอร์ค่ะ
ไทยอินเตอร์คุณรู้สึกไปแข่งที่มาเลเซียหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นไทยอินเตอร์ทางเรียบค่ะ
อ๋อ
ก็คือไปแข่งที่เซปังค่ะ
ใช่
ปีที่แล้วไปแข่งมา2
อ๋อ
race ค่ะ คือในรายการมาเลเซียแชมเปี้ยนชิพค่ะ
อืม
หรือว่า MCS ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนพฤศจิกาก็เป็น 1,000 กิโลเหมือนกันค่ะ
อ๋อไปแข่ง1,000 กิโลด้วยใช่ใช่ผมเห็นใน
ใช่
Facebook ของน้องมะปรางอยู่เหมือนกันก็ได้ไปแข่งที่เมืองนอก
ค่ะ
อะไรเงี้ยทีนี้ในประเทศไทยนี้น้องมะปรางได้แข่งรายการไหนผมรู้สึกเห็นแข่งหลายรายการเลยเนาะอะไรเงี้ย
เยอะ ในไทยก็จริงๆ ทุกรายการเลยค่ะ
รายการเลยเนาะเห็นเหมือนกัน
มีตั้งแต่ Thailand Super Series รุ่น Eco ค่ะ PT Magneton รุ่นสยามกรุ๊ป N รายการของ RAAT เหมือนกันค่ะแข่ง
อ๋อ
รุ่น Touring Car ค่ะ กับคุณปั้นนะคะ
อ่าฮะ รายการ Endurance ก็ไป
อ๋อใช่แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็น
Super Endurance
25 ชั่วโมงค่ะ
ได้ไปแข่งของ YK หรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นรถทีม
ของรถ
BBR ค่ะ
RVR อะไรเงี้ยคือแต่ละรายการก็จะเป็นภายใต้การกำกับดูแลและช่วยเหลือของทางรยสท
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยครับผมก็มาเห็นว่าเนี่ยขนาดเป็นดารานักร้องแบบนี้เขาก็ได้มาแข่งรถแบบหลากหลายแบบว่าหลายคนน่าจะเป็นแฟนๆของน้องมะปรางอยู่แล้วอยากจะให้น้องมะปราง
ค่ะ
ฝากถึงนักแข่งรุ่นใหม่ว่ามีอะไรที่อยากจะฝากถึงบ้างนักแข่งผู้หญิงก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้
อ๋อจริงๆ ค่ะ ปางเป็นคนรุ่นใหม่ละกันที่ได้เพิ่งเข้ามาแข่งรถในช่วง2-3
ครับ
ปีที่ผ่านมานะคะ ก็
อืม
เข้ามาแล้วรู้สึกเลยว่าจริงๆมีคนที่อยากจะมีความฝันเป็นนักแข่ง
อืม
เยอะแยะมากมาย แต่ว่ายังไม่รู้ลู่ทางหรืออะไร ซึ่งทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะก็จะมีคลิปมี
ครับ
how to อะไรต่างๆ ว่าอยากเป็นนักแข่งต้องทำยังไงอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนก็ศึกษาแล้วออกมาได้เลย
อืม
ถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเราลองมาอบรมก่อน เพราะว่ามีสถาบันหลายสถาบันที่อบรมให้เป็นนักแข่ง
ครับ
ได้อย่างมีคุณภาพ แล้วสามารถได้ driving license ที่ถูกกฎด้วยค่ะก็สามารถได้
จริง
driving license แล้วเรามาลงแข่งได้เลย
โอเคครับผมก็ขอบคุณน้องมะปรางมากนะครับผมก็ขอให้มีผลงานดีๆยิ่งขึ้นไปในปีนี้และปีต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ส่วนตอนนี้ผมก็มาอยู่ข้างกับนักแข่งรถอีกคนหนึ่งซึ่งหลายคนเชื่อว่าน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีและเห็นผลงานเขามากมายนะครับนั่นคือคุณกล้ากฤษวสุรัตน์ให้ผมนะสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับก็คุณกล้าเนี่ยจะอยู่ในรายการของ Toyota gazoo racing Thailand เป็นหลัก
ใช่ครับ
นะครับผมปีนี้มีการแข่งอะไรมาบ้างครับผม
ก็ปีนี้ที่แข่งมาก็มี Thailand Supercar GTM แล้วก็ RAAT Endurance แล้วก็ Super Endurance ครับ
อ๋อ GTM นี่เป็นรุ่นไหนนะใช้รถรุ่นไหนอันนี้
ที่ใช้อยู่ปีนี้เป็น Lexus RCF ครับ
อ๋อเล็กถ้าใครต้องการจะเข้าวงการเนี่ยถ้าผ่านทาง Toyota เนี่ยต้องมาทางไหนดีฮะมีการแนะนำยังไงดี
ก็ถ้าผ่านทาง Toyota ก็ ของเราอ่ะจะมีเรื่อง Toyota gazoo racing Academy
อ๋อ
ก็คือ มี instructor สอนเป็นมีตั้งแต่คอร์ส basic คอร์ส advanced แล้วก็คอร์ส racing ครับ ใช่แล้วก็พอเรียนเสร็จปุ๊บเราก็สามารถไปแข่งในรายการ Toyota gazoo racing ได้
ท่านใครอยากเริ่มต้นเนี่ยมากับทาง Toyota เรียกว่า gazoo Racing Academy เนี่ยเราลองว่าคุณได้มาทางที่ถูกต้องแล้วครับผมก็โอเคเป็นการสัมภาษณ์สั้นๆทำความรู้จักสั้นๆนะขอบคุณคุณกล้ามากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็เป็นงาน RAAT Night of Champions 2024 นะครับโดยรยสท.หรือราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยนะครับผมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับอย่างเห็นได้ว่าเราก็มีสัมภาษณ์นักแข่งซึ่งเขามีผลงานทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับบอกว่าการแข่งขันรถยนต์ของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่ในประเทศเท่านั้นสามารถใช้มาตรฐานของเรานี้แข่งขันในต่างประเทศได้นะครับผมนอกจากนี้มีการมอบรางวัลพระราชทานนะครับเป็นรางวัลถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีนะครับแสดงเห็นว่ารางวัลจากรยสท.เนี่ยมีเกียรติและก็มีความน่าภาคภูมิใจมากๆนะครับเขาให้การสนับสนุนมอบรางวัลถ้วยพระราชทานเนี่ยไม่ใช่แค่รถยนต์รุ่นใหญ่เท่านั้นครับเขายังมอบให้กับรถแข่งรุ่นเล็กรุ่นเริ่มต้นนั่นคือโกคาร์ทระดับเยาวชนเขาก็มอบให้เช่นกันนะเป็นการปูพื้นมาตั้งแต่ระดับพื้นฐานของโกคาร์ทเนี่ยจนถึงรถแข่งรุ่นใหญ่เนี่ยเขาให้ความเอาใจใส่ในทุกระดับจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า Motorsport ของบ้านเรามีมาตรฐานและมีความน่าสนใจและมีเกียรติมากๆเลยนะครับผมถ้าท่านสนใจ Motorsport ของประเทศไทยแล้วก็ติดตามชมก็ได้ตามสื่อต่างๆนะครับหรือว่าไปชมถึงสนามแข่งก็ได้นะครับท่านก็จะได้รับความเร้าใจอย่างถึงที่สุดแน่นอนจาก Motorsport ของประเทศไทยนะครับเอาละครับผมข่านจาก Autoinfo Online ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยผู้ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและสนุกสนานจากทางเรา Autoinfo Online ครับ